สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมกฤษณะครับ
ทิพประภาค่ะ
กัญญาณัฐค่ะ
ธิดารัตน์ค่ะ
มัทนาค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอในเรื่อง
แนวคิด
ระบอบ
ประชาธิปไตย
และระบอบ
เผด็จการครับ
ไปชมกันได้เลยค่ะ
เลย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพประภานุวัน เลขที่ สิบห้า ม ห้าทับหนึ่งค่ะ
ระบอบประชาธิปไตยและระบอบเผด็จการ ระบอบประชาธิปไตย เป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ การปกครองตนเองของประชาชนดำเนินการโดยผ่านผู้แทนที่ประชาชนเลือกเข้าไปทำหน้าที่แทนตน ตามระเบียบวิธีที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เราจึงอาจสรุปหลักการที่สำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน หมายความว่า ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของรัฐ ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินปัญหาและกำหนดความเป็นไปของพวกเขาเอง แต่มิได้หมายความว่าประชาชนทั้งประเทศจะต้องมานั่งถกเถียงหาทางแก้ปัญหา สอง หลักอำนาจอธิปไตยโดยปวงชน หมายถึงการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเมือง สาม หลักอำนาจอธิปไตยเพื่อประชาชน สังคมประชาธิปไตยนั้นผู้ปกครองหรือผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศ และรัฐบาลจะต้องไม่กระทำไปเพียงเพื่อผลประโยชน์ของคนในกลุ่มตนเท่านั้น ผู้ปกครองที่มาจากประชาชนในระบอบประชาธิปไตยนั้นจะต้องเป็นผู้ที่กระทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนใหญ่ สี่ หลักเหตุผล ประชาธิปไตยประกอบด้วยหลักเหตุผล ทั้งนี้เนื่องจากคนแต่ละคนต่างมีก็มีแนวความคิดในการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไป ถ้าคนปราศจากเหตุผลแล้ว สังคมก็อาจยุ่งเหยิงไม่ได้ข้อยุติที่ดีและถูกต้อง ดังนั้นในระบอบประชาธิปไตยนั้นทุกคนจะต้องร่วมกันคิด ห้า หลักเสียงข้างมาก วิธีการหนึ่งที่จะรู้ได้ว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นหลักการเพื่อปวงชนคือหลักเสียงข้างมาก นั่นคือหลักจากที่ผู้แทนราษฎรได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์โดยการอภิปรายกันพอแล้วก็จะมีการออกเสียงลงคะแนน หก หลักความยินยอม ประชาธิปไตยจะต้องมีพื้นฐานมาจากความยินยอมอีกด้วย เมื่ออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนและปวงชนได้เลือกตั้งตามตัวแทนของตนเพื่อใช้อำนาจดังกล่าว จึงถือได้ว่าผู้ที่ได้รับเลือกให้เข้ามาใช้อำนาจเหล่านี้ได้รับความยินยอมจากปวงชน แต่จะมีอำนาจจำกัดตามรัฐธรรมนูญ เจ็ด หลักประนีประนอมในหลายกรณีหลังจากที่ผู้แทนราษฎรได้อภิปรายกันแล้ว และเล็งเห็นว่าข้อเสนอแนะต่างๆที่ผู้แทนแต่ละคนเสนอไปนั้นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากหรือมีข้อขัดแย้งกันไม่มากนักที่ประชุมก็อาจใช้การประนีประนอมกันโดยยึดหลักผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นเกณฑ์ แปด หลักความเสมอภาค ประชาธิปไตยเชื่อว่ามนุษย์ต่างก็มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เก้า หลักเสรีภาพ สังคมประชาธิปไตยนอกจากจะให้ความสำคัญกับหลักความเสมอภาคแล้ว ยังให้ความสำคัญกับหลักเสรีภาพด้วย กล่าวคือ รัฐในระบอบประชาธิปไตยจะต้องส่งเสริมเสรีภาพต่างๆของปวงชน เช่น เสรีภาพในการพูด การเขียน การอบรมศึกษา การรวมกันเป็นสมาคม เป็นต้น สิบ หลักนิติธรรม หมายถึงการยึดถือกฎหมายเป็นเกณฑ์กติกา และหลักประกันความเสมอภาคให้ประชาชนได้รับการคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพ และการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมเพื่อความถูกต้อง หลักการปกครองตนเอง เมื่อสังคมประชาธิปไตยให้ความสำคัญกับหลักความเสมอภาคและหลักเหตุผล เชื่อว่ามนุษย์สามารถปรับปรุงตัวเองให้ก้าวหน้า รวมทั้งแก้ไขปัญหาของตนเองได้ เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ปกครองตนเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ จันทร์ลำไพ เลขที่ เจ็ด ม ห้าทับหนึ่งค่ะ
รูปแบบของการปกครองระบอบประชาธิปไตย หนึ่ง หลักประมุขของประเทศ แบ่งรูปแบบประชาธิปไตยได้สองลักษณะคือ หนึ่ง มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข พระมหากษัตริย์จะทรงใช้อำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของปวงชน โดยใช้องค์กรแยกกันเป็นสามทางคือ ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารโดยผ่านทางคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการโดยผ่านทางศาล ส่วนองค์พระมหากษัตริย์จะทรงเป็นกลางทางการเมือง เช่น ไทย อังกฤษ สอง มีพระประธานาธิบดีเป็นประมุข ผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ทำหน้าที่เป็นประมุขของรัฐเพียงหน้าที่เดียว เช่น สิงคโปร์ อินเดีย สอง หลักการรวมและการแยกอำนาจแบ่งออกเป็นสามลักษณะ หนึ่ง แบบรัฐสภา ระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาได้แก่การมีเฉพาะผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว หรืออาจมีสองสภาก็ได้ มีทั้งสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเป็นผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ซึ่งมาจากการเลือกตั้งและวุฒิสภาซึ่งเป็นสภาของผู้ทรงคุณวุฒิ สอง แบบประธานาธิบดี ระบอบประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับแบบรัฐสภา การมีรัฐสภาเหมือนกัน แต่มีลักษณะที่แตกต่างกันคือ การมีประธานาธิบดีเป็นผู้ใช้อำนาจบริหาร โดยประธานาธิบดีมีสิทธิและหน้าที่ในการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อบริหารประเทศและรับผิดชอบร่วมกัน ส่วนอำนาจนิติบัญญัตินั้นก็ยังคงตกอยู่ที่รัฐ สาม แบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดี ระบบประชาธิปไตยแบบนี้ประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขของรัฐและบริหาร ราชการแผ่นดินร่วมกับนายกรัฐมนตรี ในด้านการบริหารนั้น นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามประกาศใช้กฎหมาย และคณะรัฐมนตรีก็ยังคงเป็นผู้ใช้อำนาจบริหาร แต่ต้องรับผิดชอบต่อรัฐสภา ส่วนรัฐสภาเองก็ยังทำหน้าที่สำคัญคือ ออกกฎหมายและควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ประเภทของระบบประชาธิปไตยแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ประชาธิปไตยโดยทางตรง เป็นรูปแบบการปกครองที่ให้ประชาชนทั่วประเทศเป็นผู้ใช้อำนาจในการปกครองโดยตรง ด้วยการประชุมร่วมกันพิจารณาตัดสินปัญหาร่วมกันในที่ประชุมโดยตรง สอง ประชาธิปไตยโดยทางอ้อม เป็นประชาธิปไตยอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นผลเนื่องมาจากประเทศต่างๆของโลกได้ขยายตัวออกไปมาก ประชาชนพลเมืองเพิ่มขึ้น ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมามาก ฉะนั้นโอกาสที่ประชาธิปไตยทั้งประเทศจะมานั่งปรึกษาหารือเพื่อแก้ปัญหากันแบบประชาธิปไตยโดยทางตรงย่อมเป็นไปไม่ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาณัฐแก้วพุทธ เลขที่ สามสิบห้ามห้าทับหนึ่งค่ะ ข้อดีและข้อเสียของประชาธิปไตย ข้อดี หนึ่ง ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพและเสมอภาค ประชาชนทุกคนมีสิทธิแห่งความเป็นคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะยากดีมีจน เช่น สิทธิในร่างกาย สิทธิในทรัพย์สินทุกคนมีเสรีภาพในการกระทำใดๆ ได้หากเสรีภาพนั้นไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น สอง ประชาชนปกครองตนเอง ประชาชนสามารถเลือกตัวแทนไปใช้อำนาจนิติบัญญัติในการออกกฎหมาย มาใช้ปกครองตนเอง และเป็นรัฐบาลเพื่อใช้อำนาจบริหาร ซึ่งสามารถสนอง ตอบ ความต้องการของประชาชนส่วนรวมได้ดี สาม ประเทศมีความเจริญมั่นคง การมีส่วนร่วมในการปกครองตนเอง ทำให้ประชาชนมีความพร้อมเพรียงในการปฏิบัติตามกฎและระเบียบที่ตนกำหนดขึ้นมา ข้อเสีย หนึ่ง ดำเนินการยาก ระบอบประชาธิปไตยเป็นหลักการปกครองที่ดี แต่การที่จัดสรรผลประโยชน์ตรงกับความต้องการของประชาชนทุกคน ย่อมทำไม่ได้ นอกจากนั้นยังเป็นการยากที่จะทำให้ประชาชนทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตามสิทธิเสรีภาพทุกประการ สอง เสียค่าใช้จ่ายสูง การปกครองระบอบประชาธิปไตยจำเป็นต้องให้ประชาชนไปใช้สิทธิเสรี เลือกตั้งผู้แทนเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่แทนตน การเลือกตั้งในแต่ละ ระดับต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก สาม มีความล่าช้าในการตัดสินใจ การตัดสินใจในระบอบประชาธิปไตยต้องใช้เสียงส่วนใหญ่ โดยผ่านขั้นตอนการอภิปราย แสดงเหตุผล และมติที่มีเหตุผลเป็นที่ยอมรับของสมาชิกส่วนใหญ่ จึงต้องดำเนินตามขั้นตอน ทำให้เกิดความล่าช้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญจนา ธานินคง ชั้นม ห้าทับหนึ่ง เลขที่แปดค่ะ ระบอบเผด็จการ ระบอบเผด็จการคือ ระบบการเมืองการปกครองที่มีโอกาสในการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ตกลงใจถูกจำกัดอยู่ในบุคคลเพียงคนเดียวหรือสองสามคน กล่าวคือจะใช้โอกาสในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โดยใช้อำนาจที่ตนมีอยู่ปิดกั้นการแสดงออกของประชาชน หากประชาชนคัดค้านก็จะถูกผู้นำหรือคณะบุคคลลงโทษ หลักการสำคัญของระบอบเผด็จการมีดังนี้ หนึ่ง ผู้นำคนเดียวหรือคณะผู้นำของกองทัพหรือของพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวกลุ่มเดียวมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง สามารถใช้อำนาจนั้นในได้อย่างที่โดยไม่ ฟังเสียงคนส่วนใหญ่ของประเทศ สอง การรักษาความมั่นคงของผู้นำหรือคณะผู้นำมีความสำคัญกว่าการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ประชาชนไม่สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของผู้นำได้เลย สาม ผู้นำหรือคณะผู้นำสามารถที่จะ อยู่ในอำนาจได้ตลอดชีวิต ตราบเท่าที่กลุ่มผู้ร่วมงานหรือกองทัพยังให้ความสนับสนุนอยู่ ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิที่จะเปลี่ยนผู้นำได้โดยวิถีทางรัฐธรรมนูญ สี่ รัฐธรรมนูญหรือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญและรัฐสภาไม่มีความสำคัญต่อกระบวนการทางการปกครองเหมือนในระบอบประชาธิปไตยกล่าวคือ รัฐธรรมนูญเป็นแต่เพียงรากฐานรองรับอำนาจของผู้นำหรือคณะผู้นำเท่านั้นไม่ใช่ตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง ลักษณะการปกครองแบบเผด็จการ หนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองของประเทศ สอง จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง สาม ยึดหลักความมั่นคง ปลอดภัยของรัฐเป็นสำคัญ ยกย่องอำนาจและความสำคัญของรัฐ เหนือเสรีภาพของประชาชน สี่ ยึดหลักรวมอำนาจการปกครองไว้ที่ส่วนกลางของประเทศ ให้อำนาจอยู่ในมือผู้นำเต็มที่ ห้า ยึดหลักการใช้กำลัง การบังคับ และความรุนแรงเพื่อควบคุมประชาชนให้ปฏิบัติตามความต้องการของผู้นำ หก ประชาชนต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามผู้นำอย่างเคร่งครัด ไม่มีสิทธิโต้แย้งในนโยบายหรือหลักการของรัฐ เจ็ด สร้างความรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตให้แก่ประชาชน จนประชาชนเกิดความหวั่นวิตกเกรงกลัวอันทำให้อำนาจรัฐเข้มแข็ง
สวัสดีครับ ผมนายกิตตินันท์ สุเชิดม ทับหนึ่งเลขที่สามสิบสามครับ
มัว
มทับหนึ่ง
รูปแบบการปกครองแบบเผด็จการ ระบบการปกครองแบบเผด็จการแบ่งเป็นสองรูปแบบ คือ หนึ่ง เผด็จการอำนาจนิยม มีลักษณะดังนี้ อำนาจทางการเมืองเป็นของผู้ปกครอง ประชาชนไม่มีสิทธิ์ ควบคุมสิทธิเสรีภาพของประชาชนอันเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตย ยอมให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในครอบครัว การนับถือศาสนา การดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ โดยที่รัฐมีสิทธิแทรกแซง สอง เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ มีลักษณะดังนี้ ควบคุมอำนาจประชาชนทั้งทางการเมือง สังคม และเศรษฐกิจ ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมในการปกครองใดๆทั้งสิ้น รัฐเข้าดำเนินงานทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมด โดยประชาชนเป็นเพียงผู้ให้แรงงาน มีการลงโทษอย่างรุนแรงหากประชาชนฝ่าฝืนหรือต่อต้าน ประชาชนต้องเชื่อฟังรัฐบาล ผู้นำ ผู้ปกครองอย่างเคร่งครัด การปกครองแบบนี้ได้แก่การปกครองของรัฐคอมมิวนิสต์ในปัจจุบัน ข้อดีของระบบเผด็จการ หนึ่ง ช่วยให้การปกครองมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายอย่างรวดเร็ว สอง สามารถแก้ไขวิกฤตการณ์หรือภาวะฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว สาม ยกย่องผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงเพื่อช่วยปรับปรุงประเทศให้ก้าวหน้า สี่ สร้างความเจริญก้าวหน้าและพัฒนาในด้านต่างๆอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม ตัวอย่างเช่น ประเทศเยอรมันในสมัยรัฐบาลนาซีภายใต้ฮิตเลอร์ ประเทศอิตาลีในสมัยรัฐบาลฟาสซิสต์ภายใต้มุสโสลินี ประเทศโซเวียตภายใต้การนำพรรคคอมมิวนิสต์ ประเทศจีนภายใต้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ ข้อเสียของระบบเผด็จการ หนึ่ง จำกัดและขัดขวางสิทธิเสรีภาพของประชาชน สอง สกัดกั้นมิให้ผู้มีความสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความเจริญก้าวหน้าของประเทศ สาม ผู้ปกครองและพรรคพวกอาจใช้อำนาจเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ สี่ ก่อให้เกิดการต่อต้าน ประเทศชาติขาดความสงบสุข ห้า ก่อให้เกิดการถดถอยทางเศรษฐกิจและสังคม อันเนื่องมาจากการผูกขาดอำนาจและผลประโยชน์ของชนชั้นผู้นำและพวกพ้อง